จงเลือกคำตอบที่สุด แล้วฝนลงในกระดาษคำตอบเพียงคำตอบเดียวท่านต้องเลือกข้อที่ถูกที่สุด ตรงที่สุด <laughs> เพียงคำตอบเดียว ไม่สามารถจะตอบข้อที่คล้ายๆได้นะครับ ข้อที่คลับคล้ายคลับคลายอยากจะตอบ ก็อย่าไปตอบมัน เอาข้อที่มั่นใจที่สุดนะที่มันเห็นว่าผิดชัดเจน มันมีอยู่ไอ้ข้อพวกนี้นะ คือบางทีเนี่ยนะครับคณะกรรมการออกข้อสอบเนี่ย เขาไม่ได้ไป coding มาจากตัวบทนะบางทีเขาปรับเป็นภาษาพูด พอปรับเป็นภาษาพูดปุ๊บเนี่ยมันยาก นะครับ คือเราต้องมาอนุมานว่าไอ้คำถามเนี่ยกรรมการเขาต้องการพูดถึงเรื่องนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเอา coding จากบทบัญญัติมาแล้วก็วางวางวางเลยเนี่ยมันไม่ยากนะ เราอ่านตัวบทเรารู้เลย แต่ถ้าเอามาแปลเอามาแปลงเอามาบิดเอามาปรับเนี่ยโอ้ ยาก นะครับ ยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่ข้อหนึ่งแหละ ที่มันไม่ผิด <laughs> นะมันบางทีคิดมากนะไอ้เรานี้ก็คิดมากว่าเอ้ยมันไม่เป็นไปตามตัวบทเป๊ะๆเลยนะครับ มาดูข้อที่7ครับ ข้อที่7เนี่ย เป็นร้านซุ้มมะขาม ร้านซุ้มมะขามคาราโอเกะเนี่ยเปิดให้บริการเพลงคาราโอเกะหนึ่งละ ทางร้านเนี่ยจัดอุปกรณ์ร้องเพลงเช่นไมโครโฟนให้2ละ ผู้เข้าไปใช้บริการทำการร้องเพลงและก็เต้นได้ตามความชอบ เพลงนี้สนุกสนานอยากเต้นก็เต้นไป แต่ไม่มีใครช่วยร้องนะพนักงานไม่ได้ไปร้องด้วยไม่ได้ไปเต้นด้วยอยากร้องก็ร้องเองร้านขายเหล้าให้กินกินเสร็จแล้วไปร้องเพลงคาราโอเกะปิดตีหนึ่ง มีองค์ประกอบอยู่5ประการนี้ ให้ท่านช่วยวินิจฉัยหน่อยว่า ซุ้มมะขามคาราโอเกะนั้น เป็นสถานบริการประเภทใดตามพระราชบัญญัติสถานบริการ ขออนุญาตดื่มน้ำหน่อยนะ คอแห้งนักเรียน ซุ้มมะขามคาราโอเกะ อ้าวนะครับ <laughs> มันมีองค์ประกอบอยู่5อย่างไอ้ซุ้มมะขามนี้1ครับมาดูว่ามันเข้าองค์ประกอบข้อไหน1เป็นสถานที่จำหน่ายสุราอาหารน้ำชา หรือเครื่องดื่มอย่างอื่น โดยมีผู้บำเรอปรนนิบัติตามมาตรา3วงเล็บ2ข้อนี้ยังไม่เข้ามาตรา3วงเล็บ2ครับ เพราะอะไรครับ เพราะข้อ3วงเล็บ2เนี่ย ตามมาตรา3วงเล็บ2นั้นมันจะต้องมีผู้บำเรอด้วย แต่ตามข้อเท็จจริงเนี่ย3วงเล็บ2นั้น ไม่ได้มีใครมาบำเรอลูกค้าดูแลตัวเองอยากร้องก็ร้องไปเรามีคาราโอเกะกับมีไมโครโฟนให้ท่าน ข้อ1 3วงเล็บ2เน้นที่ผู้บำเรอปรนนิบัติ ถ้าไม่มีผู้บำเรอปรนนิบัติจบไม่ใช่3วงเล็บ2แน่นอน ไปดู2ครับจะเป็น3วงเล็บ4กอไก่หรือเปล่า3วงเล็บ4กอไก่ สถานที่ที่มีอาหารสุราหรือเครื่องดื่มอย่างอื่นจำหน่าย โดยมีลักษณะรูปแบบ ตามมาตรา4ตามมาตรา3วงเล็บ4กอไก่ขีดเส้นใต้คำว่ามีการแสดงดนตรีหรือการแสดง มีการแสดงดนตรีไหมครับในเรื่องนี้ การเปิดเพลงคาราโอเกะให้ลูกค้าเต้น ไม่ได้เป็นการแสดงดนตรี นะครับเพราะการที่จะเข้าข่ายการแสดงดนตรีหรือการแสดงอื่นใดนั้น จะต้องเป็นให้ทางร้านเป็นผู้จัด ผู้รับใบอนุญาตหรือทางร้านจะต้องเป็นคนทำ นะครับ การที่ลูกค้าไปร้องเพลงเอง ยังไม่เข้าข่ายว่าเป็นการแสดงดนตรี นะ ลูกค้าไปร้องเองยังไม่เป็น7ไปที่ตัวเลือกที่3ตัวเลือกที่3บอกว่า สถานบริการแห่งนี้เป็นสถานที่มีสุราหรือเครื่องดื่มอย่างอื่นจำหน่าย หรือให้บริการ โดยมีการจัดอุปกรณ์การร้องเพลงและอุปกรณ์ประกอบดนตรีให้ลูกค้า มีผู้ขับร้องร่วมกับลูกค้า หรือมีเด็กนั่งดริงคือยินยอมให้มีการนั่งกับลูกค้า ข้อที่จริง ลูกค้าร้องเองใช่ไหม ไม่มีใครมาร้องด้วยเด็กนั่งดริงก็ไม่มี ดังนั้นจึงไม่ครบองค์ประกอบ นะครับ เพราะ3วงเล็บ4มันจะเข้าองค์ประกอบได้ก็ต่อเมื่อมีคนร้องด้วย แต่ตามข้อเท็จจริงข้างต้นในคำถามนี้ ลูกค้าร้องเพลงเพียงลำพังยังไม่เข้าข้อนี้ ยังไม่เข้า อ่ะมาดูครับสุดท้ายแล้วมันจะเข้าสักอย่างไหมไอ้ต้นมะขามคาราโอเกะเนี่ยซุ้มมะขามเนี่ย ซุ้มมะขามถือว่าเป็นสถานที่มีอาหารสุราหรือเครื่องดื่มอย่างอื่นจำหน่าย มีไหมครับมี โดยจัดให้มีการแสดงดนตรีหรือการแสดงอื่นใดเพื่อการบันเทิง ซึ่งปิดทำการหลังเวลา 24 นาฬิกา เป็นสถานที่จำหน่ายสุราอาหารเครื่องดื่มใช่ ปิดทำการหลัง 24 นาฬิกาใช่ องค์ประกอบอีกตัวหนึ่งที่ต้องพิจารณาให้เจอ คือมีการจัดการแสดง หรือการแสดงอื่นใดเพื่อความบันเทิง ตรงนี้มีไหมครับมีการจัดแสดงเพื่อความบันเทิง การเอาไมโครโฟนให้ลูกค้า แล้วลูกค้าไปร้องเอง แสดงว่าทางร้านไม่ได้จัดให้มีการบันเทิง ลูกค้าร้องเพลงสนุกเมาไม้ออกเพลงออกท่าเต้นมีความสนุกสนาน นะครับ การที่ลูกค้าร้องเพลงแล้วเกิดความสนุกคลึกครื้นเต้นไปด้วยเนี่ย ถือเป็นการบันเทิงซึ่งใครเป็นผู้จัด ร้านเป็นผู้จัดให้หรือไม่ คำตอบก็คือ เขาก็บอกว่า เมื่อความบันเทิงเนี่ยมันเกิดจากตัวลูกค้านะ เขาร้องเพลงแล้วก็สนุกเขาบันเทิงของตัวเขาเอง ยังไม่เข้าครับ ยังไม่เข้านิยามในประการที่ว่ามีการแสดงดนตรีหรือการแสดงอื่นใดเพื่อการบันเทิง ก็ไม่เป็นสถานบริการตามมาตรา3วงเล็บ5อีก ข้อนี้จึงตอบว่า ไม่เข้าข่ายสถานบริการ นะครับ ไม่เข้าข่ายสถานบริการ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมีเหล้าขายปิดหลัง24 นาฬิกา ถ้าเปิดเพลงอีกนิดเดียวเนี่ยเข้าแบบสถานบริการตาม3วงเล็บ5เลย แต่บังเอิญว่าร้านไม่ได้เปิดเพลงให้ฟัง ไม่มีคนมาร้องเพลงให้ฟัง วงคาราโอเกะ ลูกค้าไปร้องเอง ไม่ร้องก็ไม่ร้อง ร้องไปก็เต้นเองบันเทิงเองแล้วกันทางร้านไม่ได้จัดการบันเทิงให้ลูกค้าร้องแล้วจะบันเทิงหรือจะร้องไห้ก็แล้วแต่ นะครับบางคนร้องแล้วก็ไม่บันเทิง <laughs> อันนี้ก็เป็นไปตามพฤติกรรมของลูกค้า ไม่เข้าข่ายสถานบริการ ทนายดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ข้อนี้จึงหลุดนะ หลุด ไม่เข้าข่ายการเป็นสถานบริการ อันนี้เป็นข้อหารือของคณะกรรมการวินิจฉัยผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายของสป.วินิจฉัยมาแล้ว นะครับเพราะว่าจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยมีข้อหารือไป นะครับดูได้ที่หนังสือมท 0307/4698 เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าจัดให้มีการแสดงอื่นใดหรือมีความบันเทิงอื่นใด ความบันเทิงนั้น ต้องเกิดจากการที่ร้าน จัดและบันเทิง เช่นจัดตลกคาเฟ่เอ้ยเราบันเทิง มีการแสดงดนตรีร้านต้องเปิดเพลงให้เราฟังแล้วเราบันเทิงหรือตลกมายากลอะไรก็แล้วแต่ นะครับหรือจะเปิดจากเป็นเสียงเรามีความบันเทิงที่ร้านจัดให้แต่ถ้าอยู่ๆแล้วเราบันเทิงของเราเองเนี่ย มันยังไม่เข้า3วงเล็บ5นะครับแต่มีแนวโน้มว่าจะไปเข้าศรีธัญญา <laughs> ไม่เข้า3วงเล็บ5แน่นอน อย่างนี้ก็มีฮะ ดูไว้นะข้อนี้เป็นการวินิจฉัยตัวบทบัญญัติตามมาตรา3ได้ดีมากนะฮะ เดี๋ยวจะเอาหนังสือฉบับ30 0307มทเนี่ยมาลงให้นะครับเพื่อจะเป็นความรู้แก่ทุกท่านโอ้ข้อนี้พี่สร้อยรอดนะพี่สร้อย ข้อ7ใครถูกบ้างครับลองดู ข้อ7ท่านไหนถูกนะส่งเสียงกันหน่อยข้อไหนถูกไหมฮะใครถูกขอรูปหัวใจหน่อยครับข้อนี้ <laughs> อ้าวอย่าลอกกันอย่าลอกกัน ทีนี้ครับ <coughs> ก็มันบอกว่า ปิดทำการหลัง 24 นาฬิกา มันก็เข้าสถานประกอบการคล้ายสถานบริการไหมคำตอบก็คือมันต้องไปดูตามคำสั่งคสช.อันนี้มันคล้ายสถานบริการแน่นอนเพราะมันไม่ครบองค์ประกอบของสถานบริการ นะครับ มันปิดทำการหลัง 24 นาฬิกาก็จริงแต่3วงเล็บ5เนี่ยนะครับ มันจะต้องมีการ จัดแสดงเพื่อความบันเทิงด้วยนะครับ ถ้าขายเหล้าเงียบๆกินนั่งกินอย่างเดียว ยังไม่เข้า แม้ว่าจะปิดหลัง 24 นาฬิกา มันต้องมีการจัดแสดงดนตรีหรือการแสดงอื่นใดเพื่อการบันเทิงด้วย และการบันเทิงนั้นจะต้องเกิดจากการที่ร้านจัดไม่ใช่ลูกค้าขึ้นไปร้องเพลงแล้วลูกค้าบันเทิงเองนะ อันนี้ก็คือเป็นข้อวินิจฉัยของเขา ถ้าเราตอบผิดก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาที่จะต้องมา นอยตัวเองนะเพราะขนาดจังหวัดเนี่ย ยังต้องหารือไปที่กระทรวง กระทรวงต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้วินิจฉัย นะครับบางทีมันก็วินิจฉัยยากมันมีข้อแตกต่างกันอยู่นิดเดียว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราตอบผิดข้อนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับขนาดจังหวัดยังต้องหารือเลยยังวินิจฉัยไม่ได้ นะครับ ก็ได้หลักแล้วนะฮะว่าการจัดการบันเทิงเนี่ย ความบันเทิงนั้นจะต้องเกิดจากการที่ร้านจัด นี่คือหลัก ไปที่ข้อที่8ข้อที่8ข้อนี้เล่นคำมากๆนะครับ อย่างเด็กๆเนี่ยนะที่จะไปสอบปลัดอำเภอใหม่เนี่ย บางทีก็ถามไม่ยากถามมาตราต้นๆเช่นมาตรา6เนี่ยนะครับ